สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องหน่อยคนหาอยู่หากินครับมาพบมาพอกับช่องหน่อยคนหาอยู่หากินพี่น้องเป็นคนหลังครัวอีกตามเคยพี่น้องมื้อนี้ครับ เขาครัวเห็ดกับเขาไปพี่น้องไป มื้อนี้สิมีเมนูผัดผัก ใส่เลือด ใส่เลือดไก่พี่น้องเคยกินบ่ครับ ว่าเลือดไก่กับเลือดหมูนี่แหละสองอย่างเอามาแล้วมันก็ลืมพี่น้องไปครับ เดี๋ยวนี้ก็สร้างเสร็จเนาะผัดแล้วพี่น้องผมหมอเรียบร้อยแล้วครับไป สิผัด พอพอเพิ่งกำลังกินเขาวพี่น้อง ครับวันนี้ครับมาเข้าครัวอีกเช่นเคย เรามาทำ เอ่อ <coughs> เครื่องครับมาผัดเครื่อง ก็จะผัด เลือดหมูนะครับ เลือดหมูเลือด เลือดเออน่าจะเป็นเลือดก้อนก้อนเลือดหมูครับ พอดี ซื้อไว้นานแล้วลืมครับ เดี๋ยวจะเอามาทำกินนะครับ ครับมาผัด เลือดเลือดหมูครับ ผัดเลือดหมูเลือด ไก่นี่แหละครับ เราเตรียมเครื่องเสร็จเรียบร้อยครับ หั่นหอมหั่นอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปแป๊บนึงครับ จะเอา เลือดมาลงเนาะพี่เราก็จะเอาเลือดมาลงเนาะ ผัดเรียบร้อยนี่พี่น้องเขาผัดเครื่องปรุงแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับอันนี้เขาสิ ผัดหอมผัดในเครื่อง สมุนไพรเรียบร้อยแล้วครับเขาสิไปเอาไก่เอาเลือดไก่เลือดหมูนี่ครับ มาผัดอีกทีหนึ่งเนาะผัดใส่ผักพี่น้องไปครับไปเบิ่งสูตรใดของเราเป็นเป็นหน้าตาจะเป็นได้กินบ่ถ้าเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อแป๊บหนึ่งครับ ผัด เฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับผัด <coughs> เลือดไก่ บนเลือดไก่กับเลือดหมูสองอย่างพี่น้องผมจำบ่ค่อยได้ มาแล้วก็ลืมลืม เพิ่นบอกแล้วก็ลืมพี่น้อง ครับเป็นแซ่บๆนำกันนะพี่น้องเนาะก็เลี้ยงกัน ไปพี่น้องไปตักใส่ถ้วยใส่จานกินข้าวเลี้ยงกันเนาะพี่น้องเนาะ เอา ไปรับชมตอนต่อไปเลยเด้อพี่น้องตักใส่ถ้วยใส่ซ้ำเลยพี่น้องไปครับ กับเขาวห้องนากินเมื่อพี่น้องผัดเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับตั้ง กินแล้วครับ เตรียมตัวจะกินข้าวแล้วเด้อพี่น้องเด้อหน้าตาเขาห้องก็ประมาณนี้ครับ ผัดเลือดไก่ใส่ผักเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดกินแบบง่ายๆพี่น้องกับข้าวห้องเรื่องมากมีบกม่วงหน่วยหนึงบ่ทันได้บอกเนาะเตรียมตัวลงมือบอกม่วงกินข้าวกันเนาะพี่น้องเนาะแซ่บๆ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับมาพบกับช่องหน่อยคนหาอยู่หากินครับพี่น้องไม่กินเขาอีก ตอนค่ำ ทุ่มหนึ่งหรือสองทุ่มแล้วก็ได้เบิ้งในกาพี่น้องเอาแป๊บนึง อาจจะ สองทุ่มแล้วพี่น้องสองทุ่มแปดนาทีแล้วไม่กินข้าวกันเนาะพี่น้องเนาะ กินข้าวแล้วก็ ขอพักผ่อนนอนกับพี่น้องครับไป นี่ ผัด เลือดไก่ใส่ผักนะครับพี่น้องบักหมูกับแก้มของหวานครับ แกะข้าวมาพี่น้องเนาะมาลุยกันเลยพี่น้องโอ้ไล่กันใหญ่กันห้างครับ ชิมเนาะ เชียวนันบุกก้อน
เปิดของข้าวผัดผัก
แซ่บกว่ารวมเลย สูตรใหม่ สูตรใหม่สูตรใหม่พี่น้องสูตรใหม่ แบบไก่พี่น้อง สูตรนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย เขาเย็นพี่น้องไม่ได้อุ่นเขาไม่ได้หุงเขาอุ่น เขาจะอุ่นเขาเพื่อกระเทียมของหมาเนาะ นี่แหละครับน้องพี่น้อง อยู่กินแบบพอเพียงนะพี่น้องเนาะ อาหารเขามีทำอย่างพี่น้องไม่รู้ละครับเอาบาวางเอาว่ามันท่านนี่ เขายังลำบากอยู่พี่น้องช่วงนี้ มันมีรายได้เขา ช่อง YouTube เขาอยู่เนาะพี่น้องนี่ ฝากพี่ฝากน้องดันพักดันให้นี่เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำเนี่ย เด้อพี่น้องเลย ทั้งไทยและทั้งลาวทั้งต่างประเทศพี่น้องเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพกรุงเทพเมืองนอกเมืองหน้านะครับมากินของกันเด้อพี่น้องเด้อ อาหารพื้นบ้านเฮาเนี่ยครับพี่น้อง ผัดผัก ผัดผักใส่เลือดไก่พี่น้อง ผักกระเก็บตามหัวตามสวนผักไม่ได้ซื้อพี่น้องเลย เพราะไม่กินผักของตลาดเนาะพี่น้องไม่กินของตลาดคาร่ำพี่น้อง เกิดร่วมมาบดีเราต้องคล่ำกินพี่น้อง กินความบ่ถือกับไปเป็นไปเพิ่มเม็ดเลือดขาวอะไรยุ่งทีเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องนะว่าความหยาบนี่จังไง ว่าความจริงพี่น้อง หูตัวว่าเขาเป็นโรคอยู่คันเขากินบุคลำก็นักหนาพี่น้อง แต่ขนาดผมคลำซ้ำนี่ผมมันยังเป็นบางเมื่อยังเป็นนี่อยู่พี่น้องเลย พี่น้องแซ่บ อาหารบำรุงพี่น้องบำรุงเลือด กินผักไปย่อยง่ายครับ เลือดไก่ห่อไปบำรุง บำรุงเลือดนะพี่น้องนะ เลือดร่วมเข้าไปดีต้องกินแบบนี้พี่น้อง สมุนไพรใกล้บ้านแซ่บพี่น้องแซ่บ นี่ยังก็แซ่บพี่น้องมันเป็นน้ำกินเขาแซ่บเป็นบางมื้อพี่น้องครับเย็น นั่งกินดีๆตัวฟังนี้โอ้โห
เจ็บพึ่ง
เป็นมือ เยอะ เฮ็ดให้ช่วย ย่อยง่าย แบบสมุนไพรสมุนไพรตามเคย กับข้าวต้องตามแบบใช้เครื่องสมุนไพรที่เขาพี่น้อง รักษาแผลภายในเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บพี่น้อง ภาพบ่ชัดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายกลางคืนไฟสิสลัวสลัวแน่น้อยพี่น้อง กล้องราคากับบ่แพงพี่น้องโทรศัพท์ราคาถูกนั่นล่ะ อุตส่าห์เบิ่ง พี่น้องเนี่ย อุตส่าห์เบิ่งอุตส่าห์แชร์นำแหน่พี่น้อง อากาศร้อนพี่น้องเอ้ย ฝนก็ บ่ตกพี่น้อง มีมื้อเช้าตกมาก็เกิดฟ้าผ่าพี่น้องเลยอันตรายอ่า ผ่าต้นข้าวของเราพี่น้อง กินพ่อลำเนี่ยพี่น้องกินพ่อ บ่อยากพี่น้อง ขอไปเลยไม่เลี้ยงบ่ปานไหนพี่น้อง แซ่บอยู่กินข้าว แต่ก็อิ่มเร็วพี่น้องเป็นคนอิ่มเร็ว แต่อยากมาถ่ายคลิปคลิปให้พี่น้องให้ได้เบิ่งนี่พี่น้องพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปว่า กินได้หน่อยได้หลายเนาะพี่น้องเนาะก็ถ่ายเบิ่ง กินตามหมดกินได้อะพี่น้อง โอ้ย เอาพี่น้องครับกินข้าวกับอิ่มเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องจะได้ถ้วยจานเป้าเลยพี่น้องแซ่บครับ กินข้าวกับอิ่มเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ ไม่พาพี่พี่น้องไม่กินข้าวครับกับข้าวห้องเรียบแบบง่ายๆเรียบง่ายเนาะพี่น้องกับข้าวห้องก็ดี กินแบบ กินแบบประหยัดพี่น้องกินแบบ กินที่เฮาเท่าที่เฮามีอยู่กินพี่น้อง เท่าที่มีเฮามีความเฮ็ดกินเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮา ยัง บ่มีทุนมีฮ้อนคือพินช่องใหญ่เพิ่นเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ค่อยเฮ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจให้ช่อง หน่อยคนหาอยู่หากินพี่น้องบ่บ่เก่งที่ผักประการใดก็ถูกขวาถูกขวาไปพี่น้องหลายๆเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็มีหลายพี่น้องไม่กินข้าวแลง อ่างพี่อ่างน้องเพิ่นพี่เพิ่นน้องไม่กินข้าวนำกันเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งแจ้งเตือนไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องฝากคอมเมนต์มาใต้คลิปน้ำเด้อพี่น้องเด้อฝากดันช่องให้น้ำฝากพี่ฝากน้อง เป็นพี่เป็นน้องครับฝากพี่ฝากน้องนี่นะครับ <coughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็มีอย่างไรกับกล่าวคำว่าสวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบายครับ